ครับ วันนี้คนบ้านพาทะเลถลายครับวันนี้ วันนี้มาที่บ้านขยุงครับนี่มาเจอหนุ่มหล่อสวาย
สวัสดีครับ
กับเจ๊ติ๊กครับสวัสดีครับนี่ FC นันทวันครับ วันนี้วันนี้นันทวันลงที่ไอ
ที่ที่ที่เราเวีย
ละเวีย
ที่เราเวียประโคนชัย
แต่เราไม่ได้ไปเนาะ
ค่ะไม่ได้ไป
ไกล เราเอาใกล้ๆบ้านก่อน
จ้ะช่วงนี้พักก่อน
ครับ ตรงนี้ก็เงินเหมือนกัน นี่ย้ายย้ายสำนักจากจอมพระแล้วจะมาอยู่
สบายแล้ว
สวายแล้ว จะมาคุมมาคุมแพบ่
อ๋อคุ้มแหว
คุณแพร
<laughs> อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็เจอที่แพของ
คนหล่อบ้านสวายครับ
อ่าคนหล่อบ้านสวายครับ อยู่ที่อ่างระไซเดี๋ยวเจอกันครับ ผมก็ไม่ได้ไปนันทวันครับวันนี้ วันนี้ FC ของเจ๊ติ๊กมาถึงมาเยือนถึงอำเภอปราสาทเอ้ยอำเภอเมือง
เพิ่ม
เขตเขตติดกันเนาะ
ครับ
ไปตรงนี้ก็ถึงบ้านผมแล้ว
ครับนั่นแหละ
<laughs> นี่ครับ ร้านก็ยังไม่ได้ตั้งเลย จะเอาหม้อมาตั้งตรงนี้แหละ
รอรถแห่มาค่อยทอด
รอรถแห่มาครับ
ค่อยทอด
ขบวนแห่ก็จะตั้งตรงนี้แหละ ตรงนี้เขาเรียกสี่แยกสี่แยกบ้าน
ใส่ทาบ
บ้าน เออใส่ทาบ
ครับใส่ทาบ
แล้วก็จะไปวัดขยุงนี่
ครับวัดป่า
กิโลครับจากนี้ไป
จากนี้ไปประมาณสามถึงสามโลมั้ง
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณสามโล
สองโลสามโลนี่แหละครับ
เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้ก็ มาทันครับมาทัน ตอนนี้
บ่ายบ่ายสี่โมงครับ
ครับ ตอนนี้เพิ่งจะยังไม่บ่ายสองครับ
ครับผมครับ
แต่ FC ของรถแห่ก็มารอแล้วฝั่งโน้น ก็ว่าจะมีโรงทานตลอดนะ
ครับมีอยู่ครับ
เราก็ไม่ยากเราไปเอาโรงทานแล้วมาขาย
ครับ
เอ๊ะเนื้อรถมา
นักนักเรียนก็มาครับนี่นักเรียน
เนี่ยโอ้ยายยายได้ชุดเตรียมเลยนี่
โอ้เน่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 เร่นรถเพลงแน่ละให้ปวดแน่
โอ้โห นี่นักเรียนครับมาเรียนหน้ารถแห่เลย
No
เน่เร่นเออเดี๋ยวมาเนี่ยไอ้ที่ตายตั้งสามโมงมั้ง
ครับ
นี่มาทำโรงทานก่อนกินตรงนี้ก่อนก็ได้
ครับ
เอ๊
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ไม่พลาดเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายแกให้ได้ครับ <laughs> จองไว้แล้วครับ <laughs> สวยด้วย
เต็มที่
เดี๋ยวจะถ่ายให้ครบสามนาทีแล้วจะปล่อยคลิปไปเลย
ครับผม
เฮ้หนุ่มรอก็ก็มานะเนี่ยหนุ่มรอนะเนี่ย <laughs> FC เจติ๊กครับ <laughs> มาอุดหนุนด้วยครับวันนี้ อยู่ที่วัดขยุงครับวันนี้กะยุงหรือขยุง
กระยุง
กะยุง
ระยุง
ตำบลนาบัว
ครับ
เออครับ ข้ามฟากจากจอมพระมาเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไกล มาไกลครับ
มาได้ไง
เออ บินมาเลยครับ จากจอมพระเลย
มาดูว่าหนุ่มๆที่นี่หล่อหรือเปล่า
โอ้ยรอทุกคนดูผมเป็นตัวอย่าง <laughs> ดูผมเป็นตัวอย่าง ครับ เออเข้าท่าแม่แม่เข้าท่าด้วย
บ้านบ้านนี้ไม่มีคนรอหรอกมีแต่คนรวยนะ
<laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้ายังสาวอยู่นี่จีบแน่นอน
เลี้ยวมาเนาะ
ครับ ตรงนี้ก็คงไม่นานครับไม่นาน เดี๋ยวรถแห่จะมาครับ สมาชิกมารอแล้วเดี๋ยวตรงนี้ ครับเรียกน้ำย่อยประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายจริง งานรถมาจริง เดี๋ยวผมจะจะนั่นอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นมาทางนี้ได้ไหม
ครับ ขอบคุณครับที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ